นี่ ขอร้องอย่าผลัก ให้ฉันลงรถเมล์ก่อนนะ ฉันจะบอกนายทีหลัง
งั้นฟังผมแล้วกัน การประชุมแบ่งอาณาเขต คือระเบียบปฏิบัติของโลกใต้ดิน ในตอนใต้ของจังหวัดเจียงหนาน นอกเหนือจากสองสามเมือง ยังมีพื้นที่คลุมเครือตรงกลาง และมันไม่แน่นอนว่าพื้นที่พวกนี้เป็นของเมืองไหน ดังนั้น เราเลยตั้งกฎแบ่งพื้นที่ใหม่อีกครั้งทุกสามปี กองกำลังรักษาดินแดนของแต่ละเมืองไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าร่วม
ฉันเข้าใจ พื้นที่สีเทาตรงนั้นเป็นบ่อเงินบ่อทอง ให้ผลตอบแทนอย่างงาม ทุกคนก็ต้องการได้มันมาครอง แต่มันยังขึ้นอยู่กับว่ากำปั้นใครหนักกว่ากัน
ใช่ ในแง่ของศิลปะการต่อสู้และการบ่มเพาะ นอกจากเมืองจินหลิน เมืองจิวเจียงของเราก็ค่อนข้างแข็งแกร่งเช่นกัน โดยปกติสามารถรักษาตำแหน่งที่สองไว้ได้
แล้วทำไมนายถึงตามหาฉันเวลานี้ เห็นทีว่าคู่ปรับคราวนี้แข็งแกร่งมากหรอ
คราวนี้เมืองหลินไห่ดูเหมือนได้เชิญปรมาจารย์คนใหม่มา กล่าวได้ว่าชายคนนี้สามารถบดขยี้หินก้อนใหญ่ได้ด้วยมือเดียว
โอ้ ชายคนนั้นมีพลังของปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่เป็นอย่างน้อย มันกลิ่นหอมดีจริงๆ
คุณชู กลิ่นอะไรหอมดีจริงๆหรอ
ไม่มีอะไร ว่าต่อไป
นอกจากนี้ คราวนี้เมืองจินหลินไม่ได้ส่งแค่ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่มาคนเดียวเท่านั้น สถานการณ์ของเราวิกฤตมาก ดังนั้น ผมอยากขอให้คุณช่วยเรารักษาตำแหน่งที่สองไว้
ฉันเข้าใจแล้ว มาทำให้สำเร็จเถอะ ฉันจะเอาตำแหน่งที่หนึ่ง เพราะว่าตำแหน่งที่สองกุมไว้มันก็น่าเบื่อเกินไป
แต่
ฉันมีแผน ฉันจะใช้กำลังเพื่อเอาที่ดินมาก่อน เราใช้เหมืองวิญญาณขัดขวางและกำราบพวกเขา ฉันไม่เชื่อว่าพวกเขาจะไม่เชื่อฟัง ตามนั้นแหละ แค่นี้นะ
คาดไม่ถึง คุณชูดูเหมือนว่าเขาจะเร็วมาก แต่ตราบใดที่เขาเคลื่อนไหว ต่อให้ทั้งจังหวัดเจียนหนานก็สามารถทุบทิ้งได้เช่นกัน
ในชีวิตนี้ ฉันต้องหยิ่งผยองและท้าทายโลก
ชูยี่ ช่วงนี้นายโด่งดังเกินไปรึเปล่า นายกล้าดูถูกอาจารย์ของโรงเรียนมัธยมเทียนฟาง นายนี่สุดยอดจริงๆ ใช่ไหม นี่ ลุกขึ้นนะ
ฉันไม่อยากได้ยินพระสวดมนต์
นาย
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ